โอ้ย
แค่นี้ก็พอแล้วครับ
เงา ตุ๊บ หมูป่าตุย สวัสดีค่ะทุกคน นี่วันนี้เราจะพาน้องเพิร์ธมาเที่ยวที่ Central Kids Club นะคะ ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตซึ่งเรายังไม่ได้สมัครนะ เดี๋ยวจะเข้าไปสมัครก่อน นี่ตอนนี้เราได้บัตรมาแล้วครับผม แถมหมวกด้วยน้องเพิร์ธเพิร์ธหมวกน่ารักไหม มีหมวกให้ด้วยนะ นี่อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะคะสำหรับ Central Kids Club นะคะที่คนที่เป็นสมาชิกจะได้รับนะ แล้วก็สามารถเล่นได้ทุกสาขาด้วย โห น้องเพิร์ธเอาหุ่นยนต์มาเยอะมาก เฮ้ย มีไดโนเสาร์ มี The Hulk มีนินจาเต่า เพิร์ธนินจาเต่าตัวนี้ชื่ออะไรเพิร์ธรู้ปะ
โดนาเทโล
ใช่ ตัวนี้คือโดนาเทโลแล้วที่เพิร์ธถือล่ะครับ
โอ
ลีโอนาร์โด อ๋อ ไหนป๊าป๊าดูดิฟอลคอนนะ เพิร์ธเขามีครบไหมนินจาเต่ามีครบ4ตัวปะครับ หรอ ดูดิ น่ารักอ่ะ เจ๋งนะ เท่มาก
เนี่ย
หรอ ตัวนี้ชื่ออะไรนะครับ ลีโอนาร์โด
โดนาโด
ไปหาสิว่ามีตัวอื่นหรือเปล่า นี่ค่ะ นี่ก็มีโซนที่เป็นของเด็กแบบว่า อันนี้เป็นของเล่นเสริมพัฒนาการพวกตัวต่ออะไรพวกนี้ อันนี้ก็จะเป็น โซนห้องครัวสำหรับสาวๆ แล้วก็มีสไลเดอร์นี่ ใหญ่อยู่นะ น้องเพิร์ลเล่นใหญ่เลย นี่ อันนี้คือที่รังสิตนะคะฟิวเจอร์พาร์ครังสิต น้องเพิร์ธตรงนี้เขามีที่ต่อเหมือนเป็นต่อเมืองหรือต่ออะไรก็ไม่รู้ว่าเพิร์ธ เพิร์ธดูสิ อ๋อ เขาเป็นเหมือนให้เล่นที่เป็นตัวน็อตต่อๆกัน แล้วก็สร้างเป็น 3D เพิร์ธครับ จ๊ะเอ๋ <laughs> ไหนเพิร์ธมีอะไรอวดแม่บ้าง โห รถซิ่งเงาแวบเลยอะอย่างสวย โห เล่นหุ่นยนต์อย่างเดียวเลยอะไม่สนใจอย่างอื่นเลย <laughs> ข้างใน Kids Club มีของเล่นเยอะมาก แต่เพิร์ธเอาแต่หุ่นยนต์นะครับ ตอนนี้ ดูแต่ figure นะครับ เรียงกันเป็นพืชเลย มันยืนได้ไหมอะเอามันยืนได้ปะ มันสามารถยืนได้ไหมลูก ยืนอยู่ไหม ให้มันหันหน้ามาหาแม่หน่อยได้ไหม โหเท่มากอะ The Hulk ทุกคนดูดิ โอ้ย หมุนคอได้ด้วย เท่มาก
มีเสียงด้วยนะเมื่อกี้อะแต่แบตหมดไหนกดดิ
<laughs> แบตหมดแล้วเหรอ
ไหนกดดิ
มีเสียงไหม โอ้กดที่ six pack เขาเหรอ สุดยอดวิเจ้าหมูป่าน่ากลัว
มาสู้เขา
หมูป่าตุย
โอ้
หมูป่าเป็นลม เอ้าหาก็หน้าทิ่มและหมดพลังเหรอ
ตัวร้ายมีสองตัวตัวนี้ชื่ออะไรนะด็อกเตอร์ดูมเลยไม่รู้
ตัวนี้ชื่ออะไร
ด็อกเตอร์ดู
ด็อกเตอร์ดูม
เอา
เอาจะเอาตัวไหนมาสู้กับด็อกเตอร์ดูม
วูเบอรีน
วูล์ฟเวอรีนเหรอไหนมา มาวูล์ฟเวอรีนข่วนมันวูล์ฟเวอรีนเอามือข่วนมันเลย เอากรงเล็บวูล์ฟเวอรีนหายไปไหนหมด วูล์ฟเวอรีนหงายท้อง แพ้ไปแล้ว
นอนได้เหรอ
โดดเลยวูล์ฟเวอรีนโดดข่วนเลย โอ้ว้า
มันนอนกอดกันเลย
เอ้าทำไม ฮีโร่เรานี่เป็นลมทุกตัวเลย สู้ไหวไหมเนี่ย
มันหมดพลัง
หมดพลังเหรอต้อง
ตรงนี้มันแสงเลเซอร์
อ๋อ
ก้มดูก่อน
ตู
ดูด้วยเหรอ
ม
เอาหัวชนกันเหรอ
หมด
อ้าว
แสงเลเซอร์
นี่ก็ตุยเหมือนกันเหรอ
หมดแสงเลเซอร์
หมดแสงเลเซอร์เลยเหรอ อุ้ยเพิร์ดขนมปังน่ากินมากเลย เพิร์ดขนมปังนี่ไงเอาขนมปังไปอบดิ เนี่ยขนมปังน่ากินมากเลยอะทุกคนนี่มีคัพเค้กด้วย นี่แล้วก็มีมังกรอง น่ารักใช่เนี่ยเขามีขนมด้วยเพิร์ดขายขนมก็ได้นะมีไอติมด้วยนะ มีผักด้วยอะไร ไหน ก็มีคนเอามาอบไว้มั้งมีคนเอามาแช่ไว้ไงนี่ตู้เย็นใช่ไหม นี่คือตู้เย็นไงก็เลยมีผักกับผลไม้อยู่ในตู้เย็น เฮ้ย มาเร็วมาเร็วเขาจะทำอาหารหรือเปล่าหรือว่าอะไรอันนี้เป็นเตาอบขนมปังนะเปิดดิ เนี่ยเพิร์ดไปเอาขนมปังมาอบเร็วมาเร็ว เอาขนมปังอบใส่แล้วโอ้โห มีการหมุนด้วยไหนตั้งไฟไหนตั้งไฟด้วยโอ้โหไหนอบขนมปัง350 องศาเลยนะรุนแรงมาก สุกยังโอ้โหกดปุ่มปี๊ดปี๊ดปี๊ด สุกยัง ปิ้ง สุกแล้วอุ้ยอบอะไรอ่ะ ร้อนไหมเนี่ยไม่มีเครื่องมือในการจับเลยคัพเค้กเหรอครับไหนชิมดิอร่อยไหม งำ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 แซ่บ ขนมปังน่ากินมากเลยอ่ะ
ซองเหรอ
เพื่อสอน
ข้อสอง
ไปอบ
เอาไปอบปิดเลยเอาไปอบอันเดียวเหรอ
แล้วอีกอ่ะ
นี่เอาคัพเค้กไปเก็บด้วยเอาคัพเค้กอันนี้ไปเก็บด้วยแล้วเราก็เอาอันใหม่มาเล่นนะครับไป นี่ก็น่ากินนะ นี่ก็น่ากิน นี่ก็น่ากิน น่ากินทุกอย่างเลย
อันนี้
เพิร์ธรู้จักสิ่งนี้ไหม เขาเรียกว่ามาการองนะ
มากระลอง
อ่ะ
เอามากระลอง
เอามาการอง แล้วเอาอะไรครับอุ้ย
อุ้ย
มาการองหล่น
กระลองบน
เอ้า อ๋อ มาการองสามารถประกอบได้นะว่าเพิร์ธดูดิ มีหลายสี เพิร์ธก็เลือกได้ว่าเพิร์ธจะเอาสีไหนคู่กับสีไหน
ไม่เอามากระลอง
ไม่เอามาการองด้วย
ชอบกินตลอด
ไม่ชอบ อ่ะ อันนี้เป็นคัพเค้ก
เอา
บลูเบอร์รี่ไป อบคัพเค้กบลูเบอร์รี่กันทุกคน อ่ะ ใส่ อ่ะ ปิดฝา
ยัง
เชฟคนนี้นี่ยุ่งยุ่งกันเนาะ ปิดฝาก่อนดิ ค่อยปรับความร้อน ปรับความร้อนครับ เท่าไหร่ครับเนี่ย
เสียง
กี่นาที ต้องอบกี่นาทีครับ
10 นาที
10 นาที งั้นเดี๋ยวเรามาดูเนาะว่า10 นาทีจะสุกเปล่า เพิร์ธนี่มีไมโครเวฟด้วยอ่ะ น่ารักอ่ะ ไมโครเวฟอันจิ๋ว ดูสิ น่ารักมากเลย
ใช่เลย
อันนั้นล้างมือนะ อ่ะ เชฟทำอาหารเสร็จแล้วก็ล้างมือ นี่อุปกรณ์ทำครัวพร้อมมาก มีมีดทำอาหาร นี่มีหลายแบบ หั่นเค้กแล้วหั่นเค้กแล้ว เฮ้ย เมื่อกี้ถูกแล้วไอ้หนุ่ม เออ งั้นแหละ หั่น เอ้ย อีกข้างนึง เอ้ย ขาดแล้วเค้ก โอ้โห อือหือ นี่ไงเจอแล้ว นี่ไงแม่เจอแล้ว เป็นคนไอศครีม
อุ้ย
อ่ะ เพิร์ธก็ตัก อ่ะ
ลน
นี่ เอาไอติมหน่อยครับ เดี๋ยวเรามาตั้งร้านไอติมกัน มา ขอไอติมหน่อยครับ
ร้านไอติมเยอะมากเลย
เอาเป็นอันนั้นก็ได้ครับ 1 ลูกครับ
เลย
ขอ10 ลูกเลยได้ไหมครับ ขอทั้งหมดต่อกันเลยได้ไหมครับ ให้มันสูงๆเลยได้ไหมครับ
ได้เหรอ
ใช้มือก็ได้
เอาพ่อค้า
ใช้มือได้เหรอ
กินท้องเสียไหมเนี่ย เอาต่อเลย
นะ
แปะเลย เออ นั่นแหละโอ้โห
โอ้ โหกี่ชั้นเนี่ย
ขอ10เลย ขอ10เลย อยากได้10ลูกเลย ไอติม10ลูก
เอาแค่นี้ก็พอแล้ว
เฮ้ย ไอติม10ลูก ว้าย
เยอะ
แค่นี้ก็พอแล้วครับ แค่นี้ก็พอแล้ว
มาไม่ถึงครับ ลูกค้าเหลือแค่อันเดียวครับ แง้มแล้วครับ แง้ม เฮ้ย หมดแล้วครับ นั่งเลย เล่นเลยครับ นี่ มา อุ้ย มีเครื่องบิน อุ้ย มีดวงดาวด้วย อยู่บนท้องฟ้าก็ต้องมีดวงดาว แล้วก็มีเครื่องบินใช่ไหม
ขับรถมาตรงนี้เลย
อ่ะ ขับรถมาตรงนี้หน่อยครับ มารับคนตรงนี้หน่อยครับ
นี่
อือหือ
ก้อนเมฆเนี่ย
อือหือ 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 ปลิวไปกับกุ๊กไก่ อันนี้นกใช่ไหม ไม่ใช่กุ๊กไก่ โอ้ย ปิดประตูเปิดที่กั้นหน่อยครับ
ตัวอะไรอ่ะ
เปิดที่กั้นหน่อยที่กั้นอยู่เปิดที่กั้น
นี่คือทางรถไฟ
ออกไม่ได้อะครับทำยังไงอ่ะ
หน่อย ที่กั้นเปิดหน่อยครับ โอเค
ทางรถไฟ ไหนหัว
ไปไปหัวอยู่ทางไหนครับเอาป้าวิ่งมาเลย
โอ้ขอไปถนนได้ไหมไม่ได้ครับ
นี่มันท้ายนะครับป๊าป๊า โอ้ยนี่ถึงแล้วจอดที่ป้ายรถเมล์รับคน เพิร์ดมาแล้ว
ไปได้ไหม
ปิดก่อนครับปิดก่อนรถไฟจะมาครับเฮ้ยชนแล้วชนไม้กั้นแล้ว รถติดครับรถติดไม่ได้หมายถึงรถเยอะนะครับคือรถติดทางครับไปไม่ได้ครับ
ไปแล้วนะครับ
เอาละครับเครื่องบินแล้วครับถึงตาเครื่องบินแล้วครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหเครื่องบินบินไปทั่วเลยครับ
ไปแล้วนะครับ
หมุนติ้วติ้วเลยครับเครื่องบินไปแล้วครับเครื่องบินติดครับ
ไปได้ไหมติด
เครื่องบินหมุนหน่อยหมุนหน่อยหมุนขึ้นหน่อยหมุนหน่อย
หมุนหน่อยหมุนหน่อยเฟี้ยวหน่อยเฟี้ยว
นั่นแหละแมว
เครื่องบินจะตามพระจันทร์พระอาทิตย์เหรอ
อย่างเท่เลยอ่ะเครื่องบินโหตามล่าพระอาทิตย์ เฮ้ยมีเฮลิคอปเตอร์ด้วย เฮลิคอปเตอร์
จริงๆแล้วมันหมุนอย่างนี้ได้ด้วยนะ
หมุนได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้อันนี้เป็นไม้ครับ ไปแล้วดวงดาวกับพระอาทิตย์เอ้ยดวงดาวกับพระจันทร์มาแล้วไปหาพระอาทิตย์แล้ว
โอ้ย
เฮ้ยเฮลิคอปเตอร์น้องเพิร์ธค้างเติ่งอยู่ข้างบนเลย
คอปเตอร์จะลงแล้วนะ
ไอ้โย
ปล่อยมันเลยฟิว ของใหม่ของใหม่ของใหม่
นี่
เล่นใหม่อะไรอีกอะ นี่เป็นหัวรถจักรเหรอหัวรถลากเหรอ
หัวรถไฟ
ตัวอะไรอยู่ข้างใน ตัวอะไรอยู่ข้างใน
ไม่สำลักเลยเฮ้ยนี่มันครอบครัวเปปป้าพิกนี่เปล่า นั่นมันใน Mommy Pig เหรอใช่ไหม หรือว่า Daddy Pig
มีหนวด
เนี่ยอ้าวตัวนี้ก็ Daddy เหมือนกันนะสิมี Daddy สองตัวเหรอ โอ้นี่ไง
เกมมา
ครอบครัวของเขาอยู่นี่ นี่ นี่ไง นี่ไงเพิร์ธ จอร์จกับเปปป้า เนี่ยจอร์จกับเปปป้านะ เอาแล้วนี่อ๋อนี่เป็นเขาเรียกมากัปตันเรือใช่ไหม
เนี่ย มันขับได้ด้วย
โอ้จริงเหรอ
ตันเทอร์บอท
กัปตันเรือนะเพิร์ธนี่ รถไถอะไรกันสักอย่าง
อันนี้ใครเนี่ย
อันนี้คือใคร
Daddy
อัน เนี้ย
Daddy Pig
Mommy อันนี้ถอดได้
ถอดไม่ได้อันนี้คือใคร
แล้วเพิร์ดเป็นตัวไหน เพิร์ดเป็นตัว
อันนี้เพิร์ดอันนี้นิปป้าอันนี้แม่อันนี้ป๊า
เอาเหรอโอ้โห เสียงรถไฟ โอ้โหรถไฟมาแล้วรถไฟอุ้ยอย่าตัดหน้ารถสิรถไฟชนหรอก โอ้ รถไฟวิ่งตัดหน้ารถเฉยเลย โหมีรถไฟยักษ์มาอีกมีเรือมาอีกทำไมมันอยู่ได้ด้วยกันหมดเลยเรือรถไฟ อยู่ในถนนเดียวกันหมดเลย
แม่มาตั้งอย่างนี้สิ
เสียงมันรถไฟเลยนะ
มาแล้วครับ
ถอดได้ไหม
อย่าไปดึง
เดี๋ยวหลุดนะลูกไปถอนของเขาอ่ะ ผมไปก่อนนะครับผมจะขับไปแล้วนะครับกัปตันเรือขับไปแล้วครับ
อันนี้ก็เรือเหมือนกัน
ปู ไปแล้วครับ วิ่งด้วยกันหมดเลยครับบนถนนเดียวกันครับ ทั้งเรือทั้งรถไฟแล้วก็รถด้วยครับ นี่มันเรือบกหรือเปล่าครับเนี่ย
Peekaboo.
เพิร์ธอยากลองเล่นต่อแบบพี่เขาบ้างอ่ะเพิร์ธนั่งเลย เพิร์ธต่อเลยครับมันจะมีน็อตแล้วเราก็ต่อเป็นรูปทรงอะไรก็ได้ต่อเป็นบ้านยังได้เลยนะ เนี่ยเอาหุ่นยนต์ไปอยู่ในบ้านเราก็ได้นะ เอาตัวไหนชอบตัวไหนที่สุด เพิร์ธชอบตรงนี้สุดเลยใช่ไหมที่เป็นหุ่นทั้งหลาย นี่ตัวอะไรนะ
ฮอกอาย
ฮอกอายอ่ะปะ มาแล้วครับฮอกอาย เฮ้ยเพิร์ธป้ากำลังจะสร้างบ้านดูดิ เพิร์ธป้ากำลังจะสร้างบ้านให้น้องเพิร์ธแล้วเนี่ย ใช่ถ้าเด็กโตๆสักประมาณเนี่ยน้องเนี่ย6-7 ขวบ เอ้าเข้าไปอยู่ในบ้านแล้วหลับ
ไม่ดีเลย
อ้าวหลับสนิทแล้วอย่าลืมเอาไปเก็บด้วยนะครับ ท่านผู้ชมที่มานั่งดูเราสร้างบ้าน น้องเพิร์ธเขามีหนังสือด้วยอ่ะ มัมมี่ขี้สงสัย หนังสือเยอะมาก อันนั้นอะไรหมู
ลูกหมูใส่พ่อกับหมาป่า
ใช่หนังสือนิทานเยอะมาก
แม่คนที่สแกนว่ามีคนตายค่ะ
อ่ะสแกนอ่ะแล้วไงต่อเจอไหม มาแล้ววูล์ฟเวอรีนมาแล้วอุ้ยโดนเจ้าหมูเตะ
ไม่โดน
อ๋อหลบทันเหรอ โอ้โหโอ้โหบินไปไกลมากบินไปกินขนมหมอตรงนั้นอะ เติมพลังหน่อยสิ วูล์ฟเวอรีนเติมพลัง แอบกินขนม <laughs> วูล์ฟเวอรีนมีแบบฟังก์ชันพิเศษ โดยเพิร์ธ โอ้โหโอ้โหเติมพลังให้วูล์ฟเวอรีนใหญ่ ที่คุณเขาโดนลงโทษอยู่เหรอคะ เขาโดนลงโทษอยู่เหรอ อ๋อเขาออกกำลังกายเขาทำอะไรอยู่เนี่ย เฮ้ยอะเฮ้ยวูล์ฟเวอรีนเป็น B-boy หมุนตัวใหญ่เลยไหนอีกที
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายอ่ะในหมุนเฮ้ยคอหักดังก๊อก
นี่
เอาแล้วนะ เพิร์ธเอาแล้วนะ ไหน วูล์ฟเวอรีนไปแล้วตาฮอกอายบ้างเพิร์ธมาแล้วนะ หนึ่งเอาเพิร์ธทำไหมเพิร์ธทำไหม หนึ่งสองสามตั้ม <laughs> จำเบา ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย เอา เงา ตุ๊บ หัวทิ่ม ซิ่งมาเลยว้าวโห คิดว่าพี่หมูจะเป็นยังไงตอนนี้ <laughs> กำหมัดแล้วนะเนี่ย เจ็บสุดเฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ
รอยสัก
รอยสักเหรอแทททูนะตอนแรกแม่นึกว่าโดนยิงเลือดออก พี่หมูเป็นลม ชุดพี่หมูเท่ไหม ดูเป็นชาวร็อกเลยนะ จริงๆพี่หมูจะมียานพาหนะอย่างหนึ่งด้วยเพิร์ธในเรื่องอ่ะเขาจะขี่มอเตอร์ไซค์ซิ่งแบบฮาร์เลย์อ่ะ
เดี๋ยว
พี่หมูทำอะไรออกกำลังกายฉีกขาพี่หมูออกกำลังกายฉีกขา
เอาแค่สองคันเหรอ
ใช่เราแข่งกัน เพราะเชียร์คันนี้เพราะว่ามันเป็นแบทแมน
เหรอเดี๋ยวป้าวางให้
เพราะเชียร์คันนี้กับคันนี้
แล้วเพิร์ธไปดูทางนู้นเหรอ ไปดูนะ หนึ่งสองสาม คันไหนมาก่อน
น้ำเงินก็อย่าเพิ่งปล่อยนะคะสีส้ม
โอ้ โอ้ เพิร์ธไปกดปล่อยอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หยิบมา
อันนี้ตกกลาง
ตาสุดท้ายแล้วนะ ตาสุดท้ายแล้วนะเพิร์ธอย่าไปจับเพิร์ธอย่าไปจับ ท่อ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไปเพิร์ธไปดูเพิร์ธไปดูตาสุดท้ายแล้วนะแม่รอแล้ว เอานะ หนึ่ง หนึ่งสองสาม ติดหมดเลยเหนื่อยหมดแล้ว รถเหนื่อยหมดแล้ว